มาถึงแล้วครับปราสาทตาควายนะฮะจะมีเหตุการณ์สู้รบอะไรต่างๆนะครับก็มีประวัตินะครับ นี่ไรน้ำนะครับ ผู้เสียสละเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นนะครับ บรรยากาศนะฮะ นี่บรรยากาศนะครับ
อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ที่นั่ง โอ้ยพูดใหม่ด้วยนะโห
เราก็จะมีทหารกล้านะฮะของเรานะฮะ อยู่ด้านบนนะครับ
งั้นจะพูด วิ่งมา รีบไปเร็วๆ
นี่ตรงนี้นะฮะ
แป้ง
กำลังขึ้นเขาครับพี่ไบค์กำลังขึ้นเขา
โอ้ยจะพูดไหม
เราก็มีทหารนะนะครับ อยู่ที่ปราสาทนะครับ เราจะไปทางไหนสวัสดีครับ ขึ้นขึ้นไปข้างบนได้ไหมครับ ครับผม อ่าครับ นี่นะฮะ เราก็มีทหารมาถ่ายรูปด้วยนะฮะ เราก็ถ่ายรูปทหารด้วยนะครับเดี๋ยวทหารจะพา เราไปหรือเปล่าครับ นี่เนี่ย ก็จะมีทางเดินนะครับ เรามาดูนะครับนี่นะฮะ ก็จะเป็น
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
<laughs> นี่นะฮะนี่สักครู่นะฮะ
ไปเร็วๆไป
เออ
ก็ไม่ได้
นี่นะฮะทางขึ้นเนาะนะครับ เดี๋ยวจะ จริงๆฝั่งด้านนี้เราก็ พี่ไม้กำลังขึ้นอยู่ครับแป๊บนึงครับ
ไปตามเขา
นี่นะครับ
ก็คือไปสิ
ก็จะมีพญานาคครับ
รีบขึ้น
นี่เนี่ยศอกนะครับ
อะไรนะ
จะมีขึ้นบริเวณนี้นะครับ เนี่ยเด็กสองคนกำลังวิ่งมาแล้วนะฮะ บรรยากาศนะฮะก็ถือว่าร่มรื่นครับ ผมมาช่วงประมาณพัก เที่ยงพอดีเลยนะ แล้วก็มีพยะมี มีพระอินทร์ด้วยนะฮะมีพระอินทร์นะครับ
พญานาค
แล้วก็ นี่
โอ้
ไหว้พระไหว้พระก่อนแล้วไปไหว้พระก่อนแล้ว
อาจารย์ถอดรองเท้าสิ
นะครับ ครับครับเดี๋ยวถอดรองเท้าเอาถอดรองเท้าไหว้พระเลยครับเนี่ยสองคนนะครับถอดรองเท้าเอาไหว้พระเลย
ตรงนั้น นี่คืออะไรอ่ะแต่แต่เนี่ยที่อยู่ตรงนี้มันคืออะไร
ครับอ่านี่ฮะ เดี๋ยวเรา
โอ้ แต่แตงมี
เดินไปทางไหนพี่
แต่แตงมีทางไปทางนู้นด้วยใช่ไหม
พี่ครับ นี่นะฮะเราจะเดินทางนะครับ ก็มีทหารนำทางนะครับ
ไปด้วย
บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ
เอาทหารไปไหนแล้วอ่ะ
ครับ
ทหารไปไหนอ่ะแต่แตง
นั่นไงทหารนำหน้าอยู่ไปวิ่งเลยวิ่งตามพี่ทหารเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เขาฟังใหญ่วิ่งนำหน้าสิทำไมจะวิ่งนำหน้า
นู่น นะ อันนี้เขตห่วงห้ามนะฮะ ก็ต้องมีทหารนะครับนำหน้ากับเรากันก่อนนะครับ โอ้โห นี่ฮะมีพี่ๆทหารนำหน้าเลยนะฮะ
เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้ว
ไป
ห้ามลม
ห้ามลง
มันล้มเองอ่ะ
ทีนี้ทางขึ้นเขาแต่ก่อนที่ผมมาเนี่ยเขายังไม่ได้ทำนะตรงนี้เขา เนี่ยทำใหม่เลยครับทางขึ้น สะดวกสบายครับ เอาเลยแล้ววิ่งวิ่ง ข้างทาง
ไม่ ทหารเยอะจังเลย
อืมทหารเยอะที่ไหนเหรอ
ไม่ทหารด้วยเยอะ นิสัยไม่ดีเลยทุกฝ่าย
ไปแล้วเราวิ่งวิ่งวิ่งตรงนี้ทาง อ่ะ
โอ้โห
อืม
โอ้อะไรยิงยืดอ่ะมาทางนี้ ยิงยืดอ่ะ
นี่นะฮะ
จะล้ม
บรรยากาศปุ๊บ
โอ้เหมือนภูเขา
โอ้โหเห็นไหม
เหมือนภูเขาเลย
ครับมีภูเขาด้วย
แล้ว เราเพิ่งขึ้นมาจากด้านบนใช่ไหม
ครับ
เขาจะไปไหนอ่ะถ้าไปไหนอ่ะ
โอ้ทหารนี่ไงทหารเยอะแยะเลย <laughs> สวัสดีครับ นะนี่ ครับมาจากสุรินทร์ครับ มามาแค่นี้ครับ
เอ้ย นี่
นี่นะ
อะไร
เรามาเที่ยวกันครับอ่ะ
เอ้ยอย่ามาดมอย่ามาดม ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึง
อ่ะขออนุญาตครับครับผมอ่ะ นี่เราก็มีทหารนะฮะ สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
เละมาสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับมานะฮะ เราก็อยู่นะฮะพี่ เอ่อน้องนะฮะเป็นทหารอ่าเป็นเป็นพี่นะฮะเป็นทหาร อ่าฝ่าย ทางกัมพูชาเนาะนะครับ พูดไทยได้ชัดไหม
น้อยครับ
อ๋อนิดหน่อยใช่ไหม <laughs> โอเคครับ เนี่ยอยู่บริเวณนี้ครับ ผมได้เอาตังค์มาแล้วเนาะอ่ะนี่ฮะ
ทหารอยู่
ปราสาท
มีคนอยู่ตรงนั้น
ก็ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับอยู่บริเวณนี้เนาะนะครับ
โอ้มีทหารอีกคนด้วยใช่ไหม
ครับผมมีทหารอีกคนหนึ่ง
ไปดูข้างในไหม ข้างในไหม
นี่ฮะ อุ้ยทหาร เราจะล้มนะครับ เออ ก็ใหญ่เนี่ย เขาดูข้างในได้ไหมครับ ข้างในเนาะครับอันนี้ฮะ ช้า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 ๆดูนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ ถอถอดรองเท้าไหม
ไม่ไม่ต้องถอด
เอาลื่นระวังลื่นครับ นี่ข้างในครับ บรรยากาศเนาะนะครับฮะ
ข้างคอมีไหม
ข้างคาวไม่มีครับ
เมื่อกี้หนูได้เสียง
<laughs> อะไรนะ
เมื่อกี้หนูได้เสียง
ฮะ
เราไปทางนู้นไหม
ไม่ได้ต้องเขาดูให้ดูแค่นี้แหละ
เอา ให้ดูแค่นี้
ครับผม
อีกละมันจะลื่นไหมอาจจะแต่อันเนี้ย
ครับ
ลื่นไหม
นี่
มันเริ่มค่ะ แต่ใจอุ้มหนูหน่อยหนูกลัวหมา
เราจะมา
กลัวหมาอะไร
นี่ฮะ มามาฝั่งฝั่งนี้มาจากไหนครับ ไทยหรือทางนู้น
แมน
อ๋อมาถ้ามามาทางนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อต้องต้องลงมาจากทางนี้
มาเดินเที่ยวเหมือนกันได้นะครับ
หมอ นั้นมีอันนี้คืออะไร
คน โอ้ย สองคน
อังอังกลอังกลคืออะไรครับเดี๋ยวนะ ถุงถุงกี่บาท
ไปแล้ว
กิน
มาห้าสิบบาท
กินได้ไหม
กินไม่ได้
อ๋อที่ไว้เล่นใช่ไหม
ครับ
กี่บาทกี่บาทนี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ครับ
แล้วมันคือ
เอาถือถือ อ่ะเราจะซื้อ
เอ้า เสียไปแล้ว
เอาลองลองลองแกะมาให้หนึ่งที่อานี่ครับ
เอาใช่ไหม แต่ละ
เอามาอันหนึ่ง
ป้าเอาไป
ซื้อหรอ
เอาซื้อซื้ออยู่อันหนึ่ง
ซื้อเรื่องของวะ
ครับครับ มีทอนไหม
เอา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
นี่ฮะ
ซื้อซื้อทงสองร้อยเออหนึ่งร้อยได้
อ๋อ
ครับ
อ่าอ่าร้อยหนึ่งก็ได้
อ่าอ่าครับ
มันคือมันคืออะไรนะ
ครับ
ลองลองแกะดูอันหนึ่งก็ได้ ครับเรามาซื้อนี่ฮะ เอาเอาถุงหนึ่ง
ก็ติงจะโม้ยไม่รู้อีอาบอด
เมียนนะเมียนเด้ เมียนทอดเลย นะครับอ๋ออ๋อเอาสองอันก็ได้ เอาสองอันก็ได้โอเคโอเค ขอบคุณครับ
อืมกดหยุดมาให้ไหม
ได้ได้ได้สองอันก็ได้อะ
กดหยุดมาให้
เออเออเออสองอันก็ได้ อันนี้อันนี้มันไว้ไว้เล่นเนาะไปกระเทาะนี่เนาะ
ครับครับครับ
ใช่ไหม
ใช่
นะครับอ่านะฮะ ขอบคุณครับอ่าเราอยู่คุณครับอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นะฮะปราสาท ผมก็จะมาทั้ง บรรยากาศเนาะนะครับ ก็ถือว่าเมื่อกี้พี่พี่น้องจากเขมรเนาะมามาเที่ยวกันนะครับก็จะขึ้นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งไทยก็จะขึ้นฝั่งนี้นะนะครับนี่คือบรรยากาศนะฮะ ก็ถือว่าที่นี่ร่มรื่นนะใครใครที่อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะนะครับ
มามาเที่ยวรุ้งกัน
อ่ามาเที่ยวด้วยกันได้นะครับ นี่นะใครใครมาก็ขึ้นมาฝั่งนี้ได้นะครับ
อยู่จังหวัดอะไร
ผมอยู่สุรินทร์นี่แหละ
โอ้อยู่สุรินทร์
ครับอยู่สุรินทร์ก็มาเที่ยวพอดีไปไปปราสาท
ประมาณ
อ่าตามเมืองธมมาเสร็จเขาบอกว่าลองมาดูปราสาทตาควายเขาบอกเงี้ยเออผมก็เลยมานะฮะ อ่ะขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับครับขอบคุณครับ
ไปโยนหน่อย
ครับครับ อย่าเพิ่งเดี๋ยวไปยุเอ้ามีถุงไหมมีถุงใส่มันดูแตกมาแล้วนะ <laughs> นะฮะอ่านะฮะนี่คือบรรยากาศเนาะนะครับ ตอนรับคุณคุณกันนะครับ
ผมถือเองก็ได้
นู่นโอ้นี่นี่
โอเคครับบรรยากาศก็ถือว่ามาเยี่ยมชมเนาะนะครับปราสาท ตาควายนะครับมาฝากคุณกันนะปราสาทนี้น่าจะกำลังทำนะฮะแต่ยังไม่